ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี เอฟ ซี จ่าจื้อเชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้มีรถ อ่ากระบะสไลด์มานำเสนอหนึ่งคันครับผม เคยเป็นเจ้ารถสไลด์อ่า D-Max ตอนเดียว ปีศูนย์สามครับ เครื่องไดเรกครับผม อันนี้ก็จะเป็นฐานองศาครับฐานนอนก็ องศาก็สักประมาณสัก ประมาณสามสิบองศาได้ครับอันนี้ โดยประมาณเลยมาติดตั้งวินครับ ใช้งานมาหลายงานแล้วยัง อ่าไม่ได้ใส่วินครับวันนี้ ว่างครับก็เลยมา มามาใส่วิน ก็ระบบฐานก็ รับน้ำหนักได้สามตันครับ วิ่งสามตันสบาย นี่ก็ทำไปใช้ไปครับขายได้ก็ขายครับขายไม่ได้ก็ใช้ไปเรื่อยครับผม ก็วิ่งงานทุกวันครับสำหรับ อ่ารถ กระบะ สไลด์ วินก็เป็นวิน ใส่วินตัวไม่ใหญ่ครับใส่วินสี่สี่พันปอนด์ เพราะว่าเราไม่ได้ไปวินรถตกถนนครับจะวินเฉพาะรถอ่าเสียขึ้นเท่านั้นครับผมรถที่ขับไม่ได้ ก็ไม่ได้ใช้งานหนักครับก็เลยใช้เป็นวินเล็กครับ ถ้างานหนักก็เราก็จะใช้ อ่ารถยกหรือใช้ อ่ารถสไลด์ใหญ่ไปสไลด์ครับ คันนี้ถาดยาวสี่เมตรสามสิบครับ ก็จะขึ้นพอดีสำหรับรถ อ่ารถเก๋งรถอ่า ยนต์ทั่วไปแล้วก็ รถตู้ครับผม ก็ พอได้ ถาดมัน ขึ้นรถเกี่ยวได้ อ่าประมาณสามตันครับพอวิ่งอยู่ประมาณสามตัน ก็องศาก็ตีไปสัก ผมน่าจะตีสักสามสิบองศาครับหรือต่ำกว่านั้นครับผมก็ถาดก็ไม่ไม่ไม่ชันมากครับ คือถ้าปรับองศาน้อยถาดก็จะรับน้ำหนักได้ได้น้อยครับเพราะว่ากลัวจะแอ่น แต่ถ้าเราปล่อยถาดลงองศาชันมันก็จะขึ้นน้ำหนักได้เยอะมันก็ได้ดีได้เสียต่างกันครับผม ตอนนี้เพิ่งออกงานได้สี่ห้างานครับเพิ่งปั้นใหม่เพราะว่ารถที่ใช้แล้วก็ปั้นไปหมดแล้วเป็น control ไฟฟ้าครับอันนี้ เครื่องเป็นเครื่องเล็ก อันนี้เครื่องครับผม แบตย้ายไปอยู่ด้านหน้าหมดนะครับอันนี้ ถ้าใดสนใจก็ มาดูมาชมได้ครับ ก็เปิดราคาที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ ถ้าใครสนใจก็โทร ศูนย์หกหนึ่ง ครับ หนึ่งศูนย์แปด แปดห้าสาม ครับ ก็ขอบคุณลูกค้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ